สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ <laughs> พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ แต่ว่ามันอยากเป็นเมฆฝนบ่หรือเมฆแดดเฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง มืดฝน
มืดฝนบ่ มื้อนี้เฮาสิไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กับสาวจ่อยแล้วก็น้องมอส เอิ้นหากันจนเจ็บคอ เห็นกันแล้วกอดกันโลด โอ้ย โพดโพ ไป เห็นกันแล้วกอดปั๊บโลด แต่กี้เฮาว่าสิขึ้นไปชวนเด้ สาวจ่อยนี่ไปหาหน่อไม้นี่ เฮาย่านเพิ่นบ่มา เฮาก็เลยให้น้องมอสขึ้นไปชวน มาไวขนาดเนาะ เห็นกันแล้วก็กอดกันโลด ปั๊บโลด โอ้ย แต่อิจฉาอีหลี พี่น้องเอ้ย อิจฉาต้องเห็นกันแล้วกอดกันปึ๊บ บ่ เฮาสิไปหาหน่อไม้ไผ่บ้านไผ่ป่านำพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างเนาะ มันเริ่มออกแล้วหน่อไม้ไผ่ป่าก็ได้ หน่อไม้ไผ่บ้านก็อยากหมดแล้วหน่อไม้ไผ่บ้านนี่ จะว่าอยู่เฮ้ย ยังอยู่บ่
มันขึ้นตามลำมัน มันก็ออก
เออ มันออกลำเลยบ่บัดนี้ โตหูหนักหรือโตหนักหู
หูหนัก
โอ้ หรือเฮ็ดเอา
บ่ได้เฮ็ดเอา
คือบ่ข้ามไปทางนั้น จะเลาะลงมาเฮ็ดหยัง
เอ้า บ่เห็นเถียงสิข้ามไปเฮ็ดหยัง
โอ้ย ลางเทื่อเต็งอยู่เฮือนหมอดำ <laughs> คือบ่ไปหาฮอดพุ้น
ย่าว่าเขาแล่นฮอดสิได้ใช่ เมื่อกี้เขาแล่นแล่นเด้อ แม่น เขาฮอดสิได้ใช่ ไปฮอดมึงย่างลงเด้อ วังตาแดง ว้าย ทางนี้อะ
เอ้า คือบ่ย่างมาทางนี้ซะ เฮาโลดถ่าอยู่ในเถียงเขาอันป้าน่ะ
อุ้ย เฮาก็เห็น เฮาเฮ็ดเอาซื่อ
นั่น เต็งว่าเลย
จ่อย จักผู้ใดเป่า นั่นเด้
ไป ไป
จักผู้ใดเป่า เดี๋ยวมา โอ้โห อะไรที่มันกระยางหรือเปล่าน่ะ อะไร
ได้ยิน
ว่าอะไร แล้วก็อ้าว เตียง เอาเลย เอาก็ได้
เลาะขึ้นเลาะลงโลดสองทางเพิ่นว่า ไป ถือ
อันนี้นะ เอิ้นเอามาถือกระต่านี่
เออ ไป น้ำเย็นอย่างดี มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ โอ้ มันไล่หยังน่ะ
เมื่อยขนาดฮ้อง
ลุงแพท
ลุงแพทมาเป่าเวรนะ เออ เอาอะ หัวควันเพื่อ
เห็นอยู่สาวจ่อย อ้าว โอ้
เฮาเห็นจุบนหนังจิลุ ตะกี้เฮาว่าเฮาสิย่างไปแล้ว เห็นแกล้งเพื่อนกันนะ เห็นในใจว่า เลยเล่นซะ
ไป เข้าไปหา ສອງກໍສາມກໍແລ້ວຍັງບໍ່ເຫັນໜໍ່ໄມ້ຈັກອັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເຖິງກັນເປັນກະຕາກະລ້ຽງແຕ່ວ່າ.
ບໍ່ ດຽວເຫັນຈັ່ງເບິ່ງເນາະ. ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ເຫັນຈັກແໜງເລີຍ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ປ່າເປັນອັນດັບແລກ. ທາງລຸ່ມນະ ມື້ນັ້ນນະໄປນະ ເຫັນໂຕໃຫຍ່ເດີ້.
ໄປສະພາ.
ເດ້ແຖວລຸ່ມໝ່ອງເຈົ້າເອົາເຫັດປວກຫຼາຍໆນະ. ຂອງມັນດິນຊາຍເດ້ແຖວນັ້ນ. ໂອ້ ຊິແກະໄດ້ຢູ່ບໍ່ເຮີ້ຍ? ນັ້ນນະໂຕໃຫຍ່ນະ.
ທີ່ເອົາຂອງມັນຊິເສຍ.
ຂອງມັນອຶດບໍ່? ກິນແນວໃດກໍບໍ່ເບື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜໍ່ໄມ້ນີ້ ກິນແນວໃດກໍບໍ່ເບື່ອເນາະ. ແຮງແກງແຮງແຊບ ນັ້ນທາງໃນນະ.
ເອີ ດີດຫູກູ. ໄມ້ອີກແລ້ວ. ເອົາໄມ້ອີກ.
ອັນນັ້ນບໍ່ເຄີຍປາຍເຫງົານະ. ປາດໂທ້ ກໍເອົາຂຽວຂະໜາດເລີຍພຸ້ນນະ.
ໄປໄດ້ອັນນີ້ ນີ້ໄປໄດ້ອັນນີ້.
ເອີ ເອົາໂລດ.
ນີ້ໄງ.
ເອີ ນີ້ປູ້
ນີ້ໄງນີ້.
ສີມືເຮົາລ້ວນໆ. ໄປ.
ອີກຫົວປີເລີຍເຮົ
າ. ຖືເອົາກະຕ່າ. ບໍ່ມີແລ້ວບໍ່ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ບ້ານນີ້?
ແລ້ວໜໍ່ໄມ້ນຳອານີ້. ໃຊ້ວ່າສາມອັນ.
ສອງອັນ. ເບິ່ງກໍນີ້ດູ. ສາວຈ່ອຍເບິ່ງແລ້ວບໍ່ມີຕິ? ເອີ ແລ້ວຄືຍັງບໍ່ທັນເຫັນຊະ. ດຽວເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຫາໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ໂອ້ ໄດ້ເລີຍ. ເຂົ້າກາງກໍ. ໂອ້ຍ ໜໍ່ໄມ້ແຮງກະຫຼາຍ. ເຂົ້າກາງກໍນຳກະເສຍຫາຍຫຼາຍເຕີບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນສັ່ນນະ ມັນບໍ່ອອກມາ.
ມັນບໍ່ສະຫຼວຍບໍ່? ເສຍເລີຍບໍ່ເມື່ອກີ້ນະ? ອ້າໂອ້ ບັກໃຫຍ່ໆໜຶ່ງເຂົ້າກາງກໍ. ອັນນີ້ກໍເຂົ້າກາງກໍໝົດ. ສອງອັນ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ຈັກອັນ. ໂອ້
ໂອ້ ຕົວນີ້ລົງໄປນີ້ ຈະຢູ່ເທິງບໍ່?
ໃຊ່ ກໍອອກມາໂລດ. ຢູ່ໄດ້ ຢູ່ໃນໄດ້ນ້ຳຄົມ.
ดึงเลย อย่าให้มันเข้ากลางกออีกเด้อ เห็นบ่สาวจ่อย เห็นหน่อมันแล้ว เซาะเบิ่งซื่อๆบ่เดี๋ยวนี้ เออ กระตูดมัน นั่น โอ้ ตาย่านหลาย จักแม่นหยังแม่นยา คันฝนตกแฮงๆนี่ใช่มันสิมีหน่อนางขาวเลยเนาะ เอาแม่มอด เก็บเล็กผสมน้อย
เออ อีจ้อย นี่เฮ้ย นี่ นี่
โอ้ ไม้ถืกหัวเรา ขอโทษขออภัย ยังน้อยโพด
หมด มันไม่ไปบ้านนะ เลี้ยงตัวขี้ตาแมวนี่ก็เอา
ขี้ตาแมวก็มี
บอสมาเอาบอส
บอสบ่ เปลี่ยนชื่อบ่
นี่มันมีตัวของกันบอส
อ๋อ
ไปมึงยืดท้องนี่
เห็นอีกแล้วบ่ เออ มานแล้วพี่น้อง มานแล้วกอนี่ ใส่มือเลยบาดนี้ นั่นเด้ ซ่ำสินัว ปุ้ย เอาเลย จักว่าฝนตกบ่ จักว่าฝนตกเนาะห้อย แถวนี้แหละหม่องเอาอึ่งเฮา พู้นน่ะ ได้สี่ห้าอันพู้น เออ หน่อไม้ก็ซ่ำสิออก อึ่งก็ซ่ำสิ เอา เจ้ากินอยู่อึ่งนะสาวจ่อย เออ ใครอยู่ซะ ย่านแต่มันบ่มี ปาดโต
บ่ต้องว่าดอกข่อยนะ บ่กินแต่หัว
พู้นน่ะ สมพอจั่งมักกัน
ต้นน่ะข่อยกินเบิด
มอดโตเห็นอยู่เดี๋ยวนี้หน่อไม้ หรือว่าถือแต่กะต่าอย่างเดียว
เด้นี่ข่อยกะสองอันนี่
โอ้ แม่นของโตดอกเฮาว่า เฮ้ย หน้ามึงกว่านี่ โตเห็นอยู่ใกล้ๆ
ป้า ตกคือเดี๋ยวข่อยส่อง
โตนั่งเฝ้าตั้ง 3 ชั่วโมงก็บ่เห็นหน่อไม้
บ่ ข่อยจนเมื่อยแต่ส่องเลย บ่เห็น
มันกอเต็งนะ เฮ้ย อันบักใหญ่หนึ่ง เห็นอยู่ มันจะอยู่ตามลำ
มันลามลำบ่เฮ้ย
เออ หน่อไม้อีหยัง
ให้กันหน่อไม้อัน
กัน ชาวบ้านก็อยู่ตามลำ
ให้กันหน่อไม้ไผบ้านเนาะ เออ แต่มันคือสั่นเนาะ
มันก็เกิดเลย
มันก็เริ่มป่งบ่
แต่ว่าฝน
ปะ พี่น้องไปอีก
สองเทื่อ
ซ้ำสิเอาอีกเลย
นางขาวล้วน
หน่อนางขาว อุ้ย หน่อเดียวก็กินบ่หมด ตั้งแต่มาแต่ละเทื่อนะ เอาเป็นกะต่าก็บ่พอกิน <laughs> ตกลงแนวใดกันเนาะ กอนี้มีอยู่ มันต้องมีแต่ละกอแต่ละกอนะ
เห็ดขาวออกอีกแล้วเฮา
เห็นอยู่หน่อไม้น่ะมอด ไส
ป้า ตัวจ่อยมา นี่จ่อยนี่
เอ้า เออ เจ้าคือบ่เอามอด ยื่นให้แล้วมอด นั่น เลาบ่เอาให้เพิ่นติ
ไม่ใช่เห็ดค่ะ
นั่นน่ะ ข้อยเห็นเด่นในจอน่
ะ หน่อไม้นะ โอ้ สับเอา บ่เอามีดมาจั่งปาดเอาได้เนาะ พี้
เออ เจ้าดึงมา
เออ มันอยู่ตามลำมันพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เริ่มมานแล้ว เริ่มมานแล้ว
สิดึง
เอ้า
เก็บก็ได้
เก็บมันเทิง
มันอยู่ตามลำมึงแน่ ลงทุนขนาด
เร็วหามกูดักเด้นี่
โอ้โห เทิง
เออ ป้าเจ๊งจ่อยหักขนาดเลย
ใหญ่ได้ทางนี้ กลับมาทางนี้อีก มันก็อันนั้นเนาะ สาวจ่อยเนาะ คันแม่นเอามีดมาปาดมันสิได้หลายเนาะ
โอ้ย เจ็บ
สาวจ่อยเจ็บ ป้าเลย
เอาบ่ได้บ่
อ่ะ ดึง
ดีตากูได้
เฮ้ย ดีตากูได้
เออ โอ้ย เห็นกล่องมาจะข่อย เด้ เทิงหัวก็มี เอาให้เบิดเด้
อ ก็เอาโลดเจ้าน่ะเฮ้ย
ไม่ใช่ เบิดแล้ว
เด้ นั่นนี่ยังมันนี่ นี่ ต่อหน้าเจ้านี่ เออ เออ แม่นอยู่ นั่นแหละ ใส
โอ้ย สั่นกระแดกเลยมันก็ได้
ตัวเทิงตัวแคมเหงานะ เด้ ตัวเทิงตัวแคมเหงานะ
เออ ใหญ่ยาวอยู่
ตัวเทิงตัวแคมเหงา เชื่อเอาไปพิจารณา
มันอยู่กลางมันบ่
งานนี้แกงต้องแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหานี่ โอ้
สุดยอดแซ่บ
ยาก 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 ถิ่มมาโลด เก็บซะก่อน
ไม่ใช่
โอ้ย มอดเอ้ย นี่ นี่ นี่
บ่เป็นตาสิดีนี่เนาะ
เบิ่งใบอันนั้นซะเนาะ อีหยังตกบ่
เอ้ย มันเหี่ยติ
มันตกเหี่ยบ่ หรือว่าหาหน่อมัน ปะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
ได้เห็ดชูน่ะ
ใส่เห็ดต้นมอด
ข้อยเห็นมาเลย
โอ้
ขาวๆ
เห็นแต่ฮอยเอา ฮอยกับเจ้าของนี่แหละเอาก็ได้
โอ้ น้ำอ
เออ คันเอา พี่น้องเพิ่นว่าให้เอาเมืออยู่ได๋ เพราะมันเอาเมือบ่ได้ดอกพี่น้อง มันใหญ่เกิน คันฮดน้ำนะคือ ว่าบ่ออกก็ออกอยู่สองดอก อ่ะ มอส ถือว่าได้สองดอกเนาะ
แก่ขนาด
บ่ได้แก่
โอ้ นอน
ไป ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ถ่ายให้เบิ่งตลอดเนาะ คันเห็น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เออ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จึงบ่พลาดคลิปใหม่ๆ โอ้ น้องมอสเห็นพี่น้องเอ้ย บาดนี่ บ่ได้ธรรมดาพุ้นนะ เออ หักเอาก็พอ มันสิ นั่นน่ะ ตัวเทิงอีกนะ มาพี้
เอ้า
โอ้ ตัวใหญ่สาวจ่อยนะ สับเอานั่นเด้ในหลุมนะ สีลายๆ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เห็นก่อนเจ้าขนาดนั้น
ตัวใหญ่ๆ นะ โอ้ ตัวเห็นบ่มอส ก็บ่ได้ธรรมดาเบิ่งแน่ น้องมอสเอามาน่ะ สงสัยสิเอาไปจักตอก
โอ้
ขุดสับ
สับเอาก็ได้ ป้อนออกมา
เพิ่นเด้ ผมมาบ่ถึง
เอา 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 คือแล้ว คือแล้ว
ให้เขาหาเนาะ
เออ เขาบ่ฮู้ว่ามันออก หรือว่าจังได๋แหละ
เขาตาไม่ค่อยดี
นี่ นี่แหนงหนึ่งมอส แต่ตัวนี้มันอยากอันนั้นเนาะ
ว่าบ่ได้บ่ได้
อย่าเพิ่งเหยียบ มันสิทับสาวจ่อยนะ
บ่ทับ แล้วก็เพลง
มันชุ่มอยู่สาวจ่อย เออ เฉพาะมันยังออกเนาะ มันชุ่ม นี่ โอ้ เออ พอดีเนาะ ใหญ่สุดแล้วเบิ่ง ใหญ่สุดของมื้อนี้แล้วเด้นี่ นี่พี่น้อง หรือว่าสิใหญ่กว่านี้แฮงดี ต้องลุ้นไปเนาะ ลุ้นไปเรื่อยๆ โอ้ย โอ้ย ไปฮอดไสล่ะ
เอาแม่ เจ้าจ่อยมาเอาตัวนี้นะ ขอเอาไปได้นี่
ใช่
มันบ่น้อยบ่มอส เอาหรือบ่
แหง แหง เอา
มันไป มาหักออกได้ทั้งโตนี่มอส เห็นว่าก็ได้
เอาไปเหงาเลย
<laughs> สิกินได้อยู่ หักอยู่เทิงพี้นะ มันยังกินบ่ได้นะ นั่นก็ได้ เออ คือ เออ พอบัดนี้ นั่นแหละ
ปิ๊บแล้วครับ
เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ อ๋อ ทางพี้หรอกเขาเอากันสนั่นอยู่ เอาหน่อไม้ เออ น้องมอสเป็นคนสอน เออ น้องมอสเป็นคนสอน เออ พอ
ว้าวดอกมันอ่ะ
คันฝนตกนี่มันสิออกหลายเนาะ
เก็บหมด ยามนาเนาะ ป่านี่
มันก็สิแนวนี่แหละ
ยามนาห้อย มาหาคู่มื้อก็ได้คู่มื้อ ของมันออกคู่มื้อ แต่ว่าสิได้น้อยได้หลาย เจ้าสิเซาะหาแหนงมันบ่ หาหน่อมันบ่ มันเทื่อมันดินปกเนาะ
มันหก
มันหก เห็นบ่เฮ้ย เอา ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่ง น้องสาวหล่าดู เพิ่นว่าเห็นแหนงส่ำแข้งนี่ว่าซั่น แหนงหยังคือใหญ่แท้ส่ำฮอดแข้ง หยัง โอ้ย แข้งกบมันก็บ่อยากเวิร์กปานใดแล้ว ไส
แข้งกบก็เอาเลย
ไสหม่องเขาเซาะน่ะเจ้าน่ะ ไสหน่อไม้น่ะ
แข้งกบ
อันนี้
โอ้ย บ่ซ้ำแข้งกบ แข้งกบ แข้งกบใหญ่กว่า
เอาหมด มันบ่แม่นคนเซาะ อัน เขาสิมาเซาะไว้ว่าก็ได้ยามแลง
นี่นะ เฮ้ย น่ะ เอาเสียมมาสับเอาเลยเฮ้ย
อ้าว
นี่แหละ ข่อยนี่เซาะนั่นนี่นะ
เนี่ยเลยนี่นะ
ใช่เฮ้ย
เสียมมันจัง
เออ แล้วบ่พากันเอามีดมานำ
เฮ้ย เอาเสียมสับนี่ หน่อห้าวขานี่
เบิ่งเบิ่ง
ขากบ
ขากบอีกเด้อ นี่พี่น้องนี่ อิหยังเจ้าจ่อยแล้วเว้าหยัง
อย่าคักๆ
อิหยัง เว้าหยังนะ ว่าสิได้มาสับหน่อไม้ ได้ไปก่อเสียม เสียมคาก่อหน่อไม้ <laughs> โอ้ย อยากหัวเนาะ เฮาถ่าอยู่นี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ย หน่อมันนี่
ไปขุดเลย
น้องสาวหล่าขุดเลย มาโลดยังบ่พอเท่าใดโลดขุดเลย
เอาลงอีก
ลองเฮ็ดให้มันเกลี้ยงๆ ดูทางนี้ สิให้พี่น้องเบิ่งคักๆ หน่อแรกของปี
มันบ่เกลี้ยงแล้ว มันไปบ่ได้ทาง
บ่ได้บ่ สุดแล้วนี่เฮ้ย อ่ะ เบิ่งเบิ่ง หน่อแรกของปีพี่น้องเอ้ย โต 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 งาม
ยามนี้ก็มีหน่อ
ขนาดยามแล้งคักอีหลีเนาะ ปานนั้นมันขึ้นมามีหน่อเฉย
โอ้โห
นี่คือหน่อไม้ใช่ไหม
นี่คือหน่อไม้แล้วแหละ เสียบ สับเลยบัดนี้
เสียบบ่
เสียบเลย
เสียบก็เสียบนั่นแหละ
โอ้ มันเอาคือเอาแก่เถอะเว้ย
เอาไปอ้างอีแม่ยังวะ
เอาไปอ้างแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย มันก็เกินไปดอก พุ่นน่ะ จนสับจนมันเลยฮอดหน่อไม้ ขุดแล้วถมเด้อ เบิ่งก็เป็นตาตายปานน่ะ มีเฉยพี่น้อง เบิ่ง สิออกเบิ่งทางนอกเนี่ย สับเอาคักเอาแน่ เอาไป
เดือน 5 ผัดได้หน่อเนาะ
เดือน 4 เดือน 5 เออ เดือน 5 เลย
เดือน 5 เดือน 5 ลาว แต่เดือน 4 ปฏิทิน
ปฏิทินยังเป็นเดือน 3 อยู่
ยังเป็นเดือน 3 อยู่เนาะ
เออ ปฏิทิน
เคยได้ผัวได้นี่
แต่ธรรมดาเนาะ หน่อบักใหญ่ หน่อส่ำนี้
ใหญ่กว่านี้หน่อย
เอ้า เฮาละว่าเฮาหน่อแรก หน่อแรกของเฮาเนาะ โอ้ย
แก่เป็นแก่
<laughs> เจ้ายื่นมาดู เลี้ยวมาดูกับมอสนี่ สาวจ่อยไปไสเนาะ สาวจ่อยไปไส เอาเลี้ยวมาสิถ่ายให้
สิเอาลงเฟซ
โอเค
อันเดียวนะ ถ่ายๆ แมบๆๆๆ
บ่ พอแล้ว
แมบๆ เลยส่งไป
<laughs> อ้าว พี่น้อง แมบๆ ก่อนจักบาด พอ ถม ถม
เปิดตกกระโพดว่าเอา ยิกบุเขาเลยเอา
โอ้ย กินได้ อันนี้นะ สิได้ไปตัดประมาณพี้แหละ เบิ่งคักเลย
ก็ถือว่านี่แหละนี่
ปะ
ปะปะ
มาเลยพี่น้อง ปะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ใส่หน่อไม้เฮา
เฮ้ย จับตัวใหญ่ขึ้นเลยเฮ้ย จับตัวใหญ่ขึ้นเลย เออ
ได้อยู่ ได้อยู่
ก็อยู่สองคนพอ
เอา
เออ
อย่า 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 เอาให้สาวจ่อยกอดไหม
เออ ถ่าย
หอมแก้มโลด หอมแก้มโลด เหม็นอยู่ โต เดี๋ยวมื้อนี้อยากหยัง เดี๋ยวสิพาไปเลี้ยง
หมูกระทะ หมูกระทะ
เออ หมูกระทะกับหมูกระทะ เฮาบ่ได้อยู่แล้ว เฮาอยู่วัด <laughs> โตบ่อยู่ เบิ่งเขาเตะบานบ่ เออ เบิ่งผู้บ่าวน้อยเนาะ
มื้อนี้เตะบานน่ะ
มื้อนี้แหละ
เฮาเบิ่งของเฮา
เขาคือเตะไวแท้ เขาละว่าค่ำบ่ โอ้ บ่ฮ้อนบ่ จังหวะ ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้า สบายดี